เป็นไงล่ะมึง ออกตัวแรงนักน้องมันเป็นคนดีช่วยมันหน่อยมันเป็นคนดี มิจฉาชีพดีๆนี่เอง
พี่ยม ยังไงพี่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะเว้ย
แต่กูไม่ได้ขโมยนะเว้ย
แต่พี่เป็นคนพาน้องมันมาขโมยของพวกผม ยังไงพี่ต้องรับผิดชอบเอาเงินมาให้พวกผมเย็นนี้
เงินพวกมึงแล้วก็รวมทั้งทองด้วยตั้งหลายแสน กูจะเอาที่ไหนมาคืนพวกมึงอะ ต่อให้กูขายตัวทั้งชาติอะก็ยังหามาคืนพวกมึงไม่ครบเลย
เดี๋ยวมึงเคยขายตัวเนี่ยเหรอ
เคยที่ไหนเล่ากูก็พูดไปงั้นแหละ
อย่างนั้นนี่ใครจะไปซื้อวะ พี่ยมผมไม่รู้นะเว้ยว่าวิธีการหาเงินมาเนี่ยพี่จะหาด้วยวิธีใดแต่พี่ต้องเอามาคืนพวกกูให้ได้โอเคป่ะ ถ้าทำไม่ได้ ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่หมอน มันคือโอกาสสุดท้ายของพี่แล้วนะเว้ย ผมจะบอกพี่หมอนว่าพี่สร้างเรื่องให้พวกผมอีกแล้ว
ไอ้ต่อมึงใจเย็นๆอย่าเพิ่งบอกพี่หมอนเด็ดขาดเลยนะเว้ยเขารู้เรื่องเนี่ยเขาไล่กูออกแน่ๆเลย
ถูก
โอ้ยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูจะพยายามนะหาเงินมาคืนพวกมึงทุกคนกันแล้วกัน ไอ้ไผ่เอ้ยไอ้เวร
มึงบ่นอะไร รีบไปหามาคืนพวกกูเลย
ไป
เดี๋ยวกูหาคืนให้
เร็ว
พี่ต่อแผนมึงนี่สุดยอดจริงๆเลย
คนอย่างไอ้ยมต้องเจอแบบนี้
ไผ่เอ้ยออกมาได้แล้วเว้ย
มาเลยน้อง
แบบนี้พี่ยมเขาจะโกรธผมไหมครับเนี่ย
โอ้ยจะเหลือเหรอโกรธอยู่แล้วไอ้นี่แค้นฝังหุ่นด้วยระวังดีๆเดี๋ยวมันจะส่งคนมาหม่งเหลืองมึง
ไอ้วอกนี่น้องมันอุตส่าห์ช่วยเรามึงจะไปขู่มันทำไมวะ
ไม่ต้องห่วงน้อง เดี๋ยวพอพวกพี่ได้เงินได้ทองกลับมาเนี่ย เดี๋ยวพี่เฉลยมันเองว่าเป็นแผนของพี่ยังไงพี่ขอบคุณน้องมากนะ
ว่าแต่ว่าพวกพี่เนี่ย แกล้งกันแรงนะครับ
โอ้โหดิก็ถ้าเกิดมันเป็นคนที่ยืมเงินใครไปแล้วมันรู้จักคืนเนี่ยมันก็จะไม่โดนแบบนี้หรอก
แล้วอีกอย่างนะไอ้ไผ่ถ้าเองรู้จักพี่ยมยุคนี้จริงๆว่ามันทำอะไรกับพวกพี่บ้างมึงจะรู้ว่าที่กูเอาคืนเนี่ยจิ๊บจิ๊บ แต่มึงระวังโดนมันสมตุ๋ยแน่ระวัง
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป